เทคนิคการย่อยการ์ด เอส เอส อาร์ ยังไงให้ได้ประโยชน์สูงสุด เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันเลยนะครับ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Two Noobs Heroes War นะครับผม การ์ด เอส เอส อาร์ เนี่ยเป็นการ์ดที่มีระดับสูงสุดในเกมนี้แล้วนะครับผม ซึ่งแน่นอนว่าหลายๆครั้งเพื่อนๆอาจจะได้การ์ด เอส เอส อาร์ ที่ไม่ได้มีประโยชน์กับทีมมา แล้วก็อาจจะไม่ได้ใช้อาจจะเป็นการ์ดของทหารรับจ้างที่เราไม่มีนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าการ์ดพวกนี้เราสามารถเอามาทำประโยชน์ในการพัฒนา ไอ ดี ของเราได้นะครับ วันนี้ผมก็จะเอาเทคนิคของการย่อยการ์ด เอส เอส อาร์ ยังไงให้ได้ประโยชน์มากที่สุดนะครับ มาให้ดูกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผมเราสามารถเอาการ์ด เอส เอส อาร์ เนี่ยมาสร้างประโยชน์ได้ยังไงบ้าง อย่างแรกเลยนะครับผมนั่นก็คือมันจะมีร้านค้าร้านหนึ่งนะครับ ซึ่งเรียกว่าร้านค้าโทเค็นนะครับ ก็คือเราสามารถย่อยการ์ด เอส เอส อาร์ เนี่ยเพื่อรับ เอส เอส อาร์ โทเค็นมานะครับ แล้วก็เราสามารถจะซื้อของในร้านนี้ได้ด้วยนะครับ ซึ่งในอัปเดตล่าสุดเนี่ยครับ ตัวเลือกของการ์ด เอส เอส อาร์ เนี่ยนะครับ มันก็จะมีการ์ดตัวใหม่หนึ่งมาหนึ่งตัว ซึ่งตัวนี้เป็นการ์ดที่เราสามารถเลือกทหารรับจ้างได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็ แนะนำแล้วกันสำหรับผู้เล่นใหม่ด้วยแล้วกันนะครับผมจริงๆผมผมก็ถือว่าเป็นเป็นผู้เล่นใหม่ที่เล่นมาได้สาม สามสัปดาห์แล้วแหละนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการ์ดพวกนี้ตอนแรกที่เราทำทีมเนี่ยเราควรจะมีการ์ด เอส เอส อาร์ เนี่ยเสียบเสียบให้กับฮีโร่ของเราในทีมเนี่ยครบทุกตัวนะครับผมซึ่งจะทำให้เราสามารถผ่านด่านได้ดีขึ้นง่ายขึ้นด้วยนะครับอ่ะซึ่งในหนึ่งเดือนเนี่ยเราก็จะสามารถซื้อการ์ดที่ได้หนึ่งใบนะครับและในเดือนหน้าก็จะซื้อได้อีกใบหนึ่งเพราะฉะนั้นตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีมีเวลาอีกประมาณสักหกวันนับจากเวลาที่เราอัดคลิปนะครับก็ควรจะย่อยการ์ด เอส เอส อาร์ เพื่อที่จะ มาซื้อ เจ้าการ์ดใบนี้นะครับเพราะเราเราสามารถเลือกการ์ดของฮีโร่ของเราได้ด้วยนะครับผมได้เดือนละใบหนึ่งและอีกอันหนึ่งที่อยากแนะนำให้ซื้อกันนะครับก็คือนี่ครับอันนี้คือตั๋วเลื่อนเลื่อนขั้น skill นะครับอันนี้ก็สำคัญมากเหมือนกันโดยเฉพาะถ้าเกิดเป็นฮีโร่ที่มีการ เอส เอส อาร์ อยู่แล้วเนี่ยการเพิ่มเลเวลของ skill เนี่ยทำให้ตัวฮีโร่มันเก่งขึ้นแบบเขย่งก้าวกระโดดเลยทีเดียวนะครับอ่ะอันต่อไปนะครับผมที่อยากแนะนำนะครับผมในร้านค้าร้านนี้นั่นก็คือเจ้า Neo Stone นั่นเองนะครับผมเจ้า Neo Stone เนี่ยเราสามารถใช้ เอส เอส อาร์ Token เนี่ยนะครับหนึ่ง อ่าหนึ่งโทเค็นในการที่จะซื้อหิน Neo Stone เนี่ยทั้งหมด เก้าพัน ชิ้น เก้าพัน ชิ้นเนี่ยเยอะมากเลยนะมันสามารถช่วยในการที่เราจะอัพอ่าส่วนใหญ่เนี่ยสิ่งที่เราจะจะใช้หิน Neo Stone เนี่ยคือการพัฒนาทหารรับจ้างนะครับในการที่เราทำ super super boost หรือว่าการเพิ่มขีดจำกัดของมันนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นวัตถุดิบสำคัญมากเช่นกันนะฮะแล้วก็ วิธีการสำคัญในการที่เราจะเอาการ์ด เอส เอส อาร์ หนึ่งใบเนี่ยนะครับมาแลกโทเค็นเนี่ยวิธีการแลกที่คุ้มที่สุดอันนี้ต้องขอบคุณทาง Heroes War Community ด้วยที่ให้ข้อมูลอันนี้มาสำคัญมากๆจริงๆแล้วอันนี้ก็เป็นอะไรที่ผมทำพลาดบ่อยนะครับสิ่งสำคัญก็คือเวลาที่เราจะย่อยการ์ด เอส เอส อาร์ เนี่ยแหละครับเราจำเป็นที่จะต้องอัปเกรดไอ้เจ้าการ์ด เอส เอส อาร์ เนี่ยให้ถึงเลเวลสิบถ้าเราอัพถึงเลเวลสิบปุ๊บเราสามารถที่จะย่อย การ์ด เอส เอส อาร์ เนี้ยให้ได้โทเค็นสองโทเค็นเลยทีเดียวนะครับซึ่งอันนี้คุ้มมากๆ คือก่อนหน้านี้ผมได้การ์ด เอส เอส อาร์ มาหลายใบผมย่อยตั้งแต่เลเวลหนึ่งเลย คือมันจะได้แค่โทเค็นเดียว แต่ในขณะที่เราพอเราอัพไปเลเวลสิบแล้วเราได้ถึงสองโทเค็นนะครับ มีค่าคูณสองเลยนะครับ อันนี้ก็คือจำเป็นมากๆนะครับสำหรับคนที่ผู้เล่นใหม่จำเป็นมากเลย เพราะว่าในการ์ด เอส เอส อาร์ แต่ละใบเนี่ยมันหายากซะเหลือเกิน แล้วกว่าจะย่อยได้ เอส เอส อาร์ token แต่ละอันเนี่ยโหมันยากมากนะครับ ก็เราสามารถย่อยการ์ด เอส เอส อาร์ ดังกล่าวนะครับผมด้วยวิธีการนี้นะครับก็ถ้ามีการ์ดที่ไม่ใช้เนี่ยอย่างเช่นในตัวอย่างของผมอันนี้คือผมใช้อ่าผมมีการ์ด เอส อาร์ ชื่อ Revise Battery คือให้พอกดนิ่งๆเนี่ยถ้าเกิดว่าในการต่อสู้เนี่ยกดยืนนิ่งๆเนี่ยจะได้ Attack Bar ขึ้นมา สิบห้า อันนี้แบบมันแบบมันไร้ประโยชน์มาก ผมก็เลยจัดการเลือกที่จะย่อยมันทิ้งนะครับแล้วมันไม่ได้ใช้ในทีมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็พยายามที่จะหาการ์ด เอส เอส อาร์ ที่ช่วยพัฒนาในในส่วนของฮีโร่ของตัวเองเนี่ยให้ครบทุกตัวนะครับฮีโร่ทีมหลักห้าตัวก็ให้มีการ เอส เอส อาร์ ให้ให้ครบ แล้วก็การ์ดถ้าไม่ตายก็มีให้ครบทุกตัวเช่นกันนะครับที่เป็น เอส เอส อาร์ และนี่ครับคือตั๋วเลือกฮีโร่ที่ผมซื้อมาเรียบร้อยแล้วในเดือนนี้นะครับผมก็จะเอามาใส่ให้กับทาร่าของผมนั่นเองโอ้โหรอมานานแล้วนะครับน้องทาร่าอยู่ไหนนะทาร่านี่ครับผมทาร่านะครับเอามาเลยใช่แล้วทาร่านี่แหละที่เราต้องการนะครับนี่ฮะ ก็ทาร่าเนี่ยจะโจมตีรุนแรงมากนะครับผมเมื่อ ศัตรูเนี่ยอยู่ในสถานะหยุดนิ่งนะครับ งั้นเดี๋ยวเราใส่กันเลย สวมใส่เรียบร้อยนี่ทาร่าของผมมี เอส เอส อาร์ เรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะปั้นทาร่าแล้วก็ลุยกันยาวๆไปเลยนะครับนะครับอ่าก็นี่ครับเป็นเทคนิคสำคัญนะครับผมก็ถ้าในการ เอส อาร์ ที่ไม่ใช้มาอัพถึงเลเวลสิบแล้วก็ย่อยเป็น เอส อาร์ token นะครับ และนอกจากนี้นะครับผมขอสุดท้ายนี้ผมขอเพิ่มเติมอะไรสักนิดนึงนะครับช่วงนี้มีกิจกรรมอยู่สองอันนะครับก็มีกิจกรรมกองกำลัง Friendly นะครับผมนี่ฮะในกิจกรรมกองกำลัง Friendly นะครับก็จะเป็นการที่เราสามารถที่จะคล้ายๆกับกิจกรรม refund ใน Summoners War คือเราใช้อะไรไปเราเราก็ได้สิ่งนั้นกลับมานะครับอันนี้คือใช้โก สามหมื่น ก็จะได้โกกลับมา หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับใช้ Red Diamond ยี่สิบ ก็จะได้ Red Diamond กลับมา ยี่สิบ ใช้พลังงานไป หกสิบ นะครับก็สามารถรับพลังงานคืนได้แล้วก็นอกจากนั้นคือเราสามารถที่จะส่งหน่วยลาดตระเวนเนี่ยสามคนเนี่ยไปในที่ไหนก็ได้ผมค่อนข้างแนะนำตรงกลางนะครับผมมารับตั๋วฝึกนะครับเพราะว่าตั๋วฝึกเนี่ยเราจะได้โทเค็นนะครับคือโทเค็นเนี่ยสามารถที่จะเอาไปพัฒนาตัว ตัวฮีโร่เองได้ด้วยทีนี้พอพอได้โทเค็นมาแล้วนะครับก็เนี่ยครับที่สวนฝึกเนี่ยอันนี้สำคัญนะครับ เราก็ เนี่ยเอา เจ้าฮีโร่เนี่ยไปเข้าศูนย์ศูนย์ฝึกซะนะครับ แล้วก็รับตั๋วรับรางวัลมาก็จะอย่างเช่นอันนี้ผมก็จะเอาตาฝึกฝึกคืนชีพขึ้นมา พอเอาตาฝึกคืนชีพมาเสร็จแล้ว ผมก็จะเพิ่มขีดจำกัดนะครับ อย่างเช่นผมเพิ่มของโรสแมรี่อย่างเงี้ยนี่ฮะก็จะสามารถอัพ stat เพิ่มได้นะครับ ประมาณนี้นะนี่ฮะโหยากมากเลย สาม เอส เนี่ยนะฮะเดี๋ยวเรามาตีด้วยกันเลยแล้วกันนะครับเนี่ยอัพยากมากจะใช้ทีละสิบสองเลย โอ้ยโอ้ยไม่ขยับเลยนะครับ นี่แหละครับก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับผมสำหรับการพัฒนาตัวละครด้วยการ เอส เอส อาร์ นะครับถ้าเกิดว่ามันไม่เข้ากับทีมของเราก็เอามาเอามาอัพเป็นเลเวลสิบแล้วย่อยซะ ก็จะได้ประโยชน์สูงสุดนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Heroes War นะครับผมเทคนิคการใช้การ เอส เอส อาร์ ยังไงให้ให้คุ้มค่านะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เดี๋ยวเจอกันวิดีโอหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย